อ่านคล่อง ร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไหลเรี่ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองูตัวดำแลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออกน่ากลัว หนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ เดี๋ยวเราจะมาอ่านอีกรอบกันนะคะ อ่านคล่อง ร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไหลเลี้ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองู ตัวดำ แลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออก น่ากลัว หนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อย โล่งใจ